สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน ฉันเจ้าหญิงเบลนะจ๊ะ วันนี้ เบลเจ้าหญิงโฉมงามมาเล่นน้ำกันในสระว่ายน้ำที่วังของเบล ฉันชื่อแอนนา ฉันชื่อเอลซ่า เรามาจากแดนหิมะ เรามาเที่ยวบ้านของเจ้าหญิงโฉมงาม วันนี้ร้อนเหลือเกิน เล่นน้ำคงสนุกนะ แล้วเราก็จะเจอกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแหละ ส่วนฉันซินเดอเรลล่า วันนี้แม่เลี้ยงใจร้ายอนุญาตให้ฉันมาเที่ยววังของเบล ส่วนฉันเจ้าหญิงแอเรียล ฉันชอบน้ำเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ตั้งแต่มาเป็นมนุษย์เนี่ย ฉันว่ายน้ำน้อยมาก เดี๋ยวเรามาแข่งว่ายน้ำกันนะซินเดอเรลล่า ได้เลยแอเรียล ฉัน ราพันเซล ฉันอยู่ในหอคอยเป็นชีวิตจิตใจไม่ค่อยได้ว่ายน้ำ แต่วันนี้อากาศร้อนแล้วก็เบลเชิญฉันมา ที่ swimming pool party เราก็จะมาสนุกกับการว่ายน้ำและมาดูซิว่าท่าว่ายน้ำของฉันจะสู้เหล่าบรรดาเจ้าหญิงทั้งหลายได้ไหม แต่โอ้โห ผมฉัน ช่างยาวเหลือเกิน จะเป็นอุปสรรคต่อการว่ายน้ำของฉันไหมเรามาชมกัน ส่วนฉันสโนไวท์ผู้ มีผิวขาวราวหิมะ ปกติฉันชอบเล่นอยู่ในป่า แต่วันนี้เจ้าหญิงเบลเชิญฉันมาที่วังแล้วก็สระว่ายน้ำของเบลน่าว่ายเป็นเหลือเกิน ส่วนฉันเมอรินดากิจกรรมของฉันคือท่องไปในป่าฉันชอบยิงธนูเป็นที่สุด แต่วันนี้อากาศร้อนเหลือ กิจกรรมที่เหมาะกับฉันก็คงจะเป็นการว่ายน้ำแม้สไลเดอร์น่าเล่น เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ เอาละนะ หลังจากที่เราไปเปลี่ยนชุดมากันแล้ว เราก็มาว่ายน้ำกัน รับรองสนุกแน่นอน เดี๋ยวฉันไปก่อนละนะ เดี๋ยวขอหนีตัวไปขึ้นสไลเดอร์ก่อน เดี๋ยวขึ้นสไลเดอร์ไปแล้ว ตึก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 โอ้ยสไลเดอร์น่าเล่นมากเลย ตุ้มโอ้โห น้ำเย็นมากเลย พวกเรามาเล่นน้ำกันเถอะ เอาเลยนะสโนไวท์มาแล้วมาแล้ว น่าเล่นมากเลยฉันเปลี่ยนชุดมาแล้วไปว่ายกับเบลดีกว่า เธอสไลเดอร์ ตุ่ม ว่ายน้ำสนุกจังเลย เร็วๆสาวๆรีบเปลี่ยนชุดแล้วลงมากันโอ้น่าสนุกจริงๆด้วยเอลซ่า เราไปว่ายกันเถอะแอนนาเดี๋ยวเธอลงไปก่อนนะ เดี๋ยวราพันเซลไปก่อนดีกว่าลงแล้วนะกระโดด ตุ้ม มาริด้าไปด้วย โอ้ยทิ้งฉันไปได้ไงฉันเปลี่ยนชุดมาช้าไปนิดเดียว ฉันว่ายด้วยคนนะ ตุ๋ม เอลซ่าฉันไปแล้วนะกระโดดมันตรงนี้เลยละกันนะ ตุ้ม อันนารอฉันด้วยฉันว่ายด้วยคน ตุ้ม ซินเดอเรลล่า รอฉันด้วยสิฉันว่ายด้วยคนนะ โอ้ยว่ายน้ำสนุกมากเลยสาวๆ โอ้โหเรามาว่ายน้ำกันสนุกมากเลยนะซินเดอเรลล่าชอบสนุก เมลินดาก็ชอบเย็นสบายใจจังเลย เอลซ่าก็ชอบแอนนาก็ชอบ สนุกไหมล่ะเพื่อนๆฉันบอกแล้วว่าพวกจะต้องสนุก แอเรียลชอบอยู่แล้วดูซิท่าว่ายของแอเรียล ราพันเซลก็ว่ายวันนี้เราสนุกกันจังเลยเนาะ เหนื่อยละเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะสโนไวท์